เฮโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ผม DKL นะครับ ซึ่งวันนี้เรามากับ เอ้ย เรามากับ ท่าน แขกผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรตินะครับผมขอเสียงคุณยูนิคหน่อยครับผม มาเป็นลุงแก่เลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับก็อยู่กับพี่ยูนิคเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะพี่ยูนิคขอคำคมบาดใจ มันไม่ต่อ
ดูไหมเหรอมีทิศไหมครับ
โอเคลิขสิทธิ์แดกโอเคต่อไปนะครับแขกผู้มีแก่ อีกหนึ่งคนนะครับก็คือพี่นนท์นะครับนนนี่ขอเสียงหน่อยครับ
ดีครับดีครับสวัสดีครับ
อ๋อรูปหล่อรูปหล่อเสียงก็แค่เสียงก็รู้แล้วว่าหล่อแค่ไหนอะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับ uwufufu นะครับซึ่ง ก็คือจัดอันดับตัวละครในอนิเมะที่แกร่งที่สุด cross อะไรไม่รู้แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวละครอนิเมะที่เท่ที่สุดนะครับผม ซึ่งไม่ต้องรออะไรครับผมไปกันเลย นะครับเริ่มกันแล้วนะครับ เริ่มนะครับด้วยเอเรนกับนารุโตะอุ้ยเชี่ยเปิดมาก็เลือกยากเลยนะทำไปเล่นไป
คุณคิดว่าไงครับ
ผมคิดว่านะครับผม
อืม
เอากูมึงเลยดีกว่าสำหรับผมนะพี่ยูพี่นนท์ อ่ะคือผมโตมากับนารุโตะเว้ยแต่ถ้าแบบขวัญใจผมจริงๆอ่ะ
อืม
ต้องเป็นไททันเลยแบบขวัญใจแบบขวัญใจจริงๆอ่ะ
ผมก็เลย
ถ้า คือถ้าตามสเกลของพลังเนี่ยไททันโหดกว่านะ
ความชอบเนี่ย
เอาสุดท้ายโหดกว่านะ
นี่ว่าเอาความชอบ
เอาความชอบอ่ะ
คือว่าจริงในความชอบ ความ
ผมมองว่าเอเลนมันเท่กว่ามัน
ถ้าความชอบ
ประทับใจกว่านะเอเลนสำหรับผมอ่ะ
อืมอีลมที่
ใช่
อืม เป็น
ถ้าความชอบกูว่าน่าจะเอ
ตั้งปลาเป็นกั้งปลาเลยอะ
อืมส่วนนารุโตะมันแบบมันก็ คิดสภาพอ่ะมันอยู่ภาคลูกมันทำเฮียได้มั้ง
อืม
แล้ว
นั่นแหละอัน
กรอบกรอบ
ก็เอเลนไปนะครับผม
ยี่
โซโลกับ มิโอริดัส เฮ้ย แล้วสำหรับผมนะผมดูวันพีซแต่ผม ไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยชอบวันพีซอะแบบดูเดี๋ยวไม่ค่อยชอบนะแต่ผมชอบแต่ผมมองว่าโซโลมันเท่แต่นี่แบบเมโอริดัสเนี่ยเจ็ดบาปอะผม
อืม
ยังไงผมชอบมากเลยชอบกว่าวันพีซอีกอะ เออถ้าจะ
พอดีพี่ชอบโซโลน้อง
แต่เออแต่ก็จริงแต่ว่า
อืมพี่ชอบโซโล
ถ้าจะวัดกันระหว่างแบบถ้าจะวัดกันระหว่างมิโอริดัสอะกับโซโลผมว่าโซโลมันบาดใจกว่ามันเท่กว่า
พี่ก็ชอบโซโล
อืมดาบบาดใจ
สามดับบาดใจอะไม่ต้อง
สามดาบ สามใจ
สามใจเนี่ยอ่ะไปเราเรียกโซโลดีกว่าไม่ต้องพูดมากมิโอริดัสตกรอบไป
อืม
รีวายกับ
อุ้ย
เกียวเมเหรอรีวายกับเกียวเมต้องรีวายอยู่แล้วปะเพราะแบบเกียว
เชี่ย เชียตาบอดคู่
คือ <laughs> ตาบอดคู่ไม่แต่เกียวเมมันสองข้างไง
อืม
แต่จริงๆแล้วมันต้องรีวายอยู่แล้วเพราะเกียว
คล้ายๆก็
วัดกันเงี้ยเลยเหรอ
เม คือเกียวเมมันยังแบบมันยังออกมาไม่มากคือ
อืม
ภาคล่าสุดมันยังไม่ออกใช่ไหมล่ะแต่รีวายอ่ะต้องผมว่า
อืม ตลอดภาคต่อไปอ่ะ
ต้องไปรีวาย
ก็พี่ก็เลือก
อืม
รีวายเหมือนกัน
รีวายรีวาย
เออรีวายไป
เท่เท่เท่
เออ
คนพิการที่เท่มาก
อุ้ยเอสคานอกับอาคาสะ
อุ้ยอากาศะกับเอสคานอร์
ขวาขวาขวา
อาเอสคานอไป
ด้านนอ
นี่
ผมทัชใจผมสุดอะเอสคานอทัชใจผมสุดอะอาคาสะยังไม่ขนาดนั้น
อืม เท่เท่
ใส่โอ้โหโล้นมาเฉย
ชอบ
อุ้ย
โอ้โห
ไซตามะ
ก่อน
ไซตามะกับ
ก่อน
อุ้ย
กอนนะ
ก่อน
ก้อนเหรอ
พี่ยกทั้งใจให้ก่อน
อืม จริงๆถ้าเปลี่ยนจากกรเป็นฮิโซกะนี่กูก็เลือกฮิโซกะแต่แบบมันเป็นกรไง
อืม ก่อนด้วย
พี่เลือกก่อน
แต่
ต้องโหวตให้ก่อน
ถ้าวัดกันความเท่ผมว่ากรเฟี้ยวกว่า ไปก่อนไปก่อนฟรีส
อืม มีผม มีผมไง
มูซันกับยูจิฮีฮี
ไมเคิลแจ็คสัน
เหมือนเขาจะสารน่ะ อ่ะชิวอกเกะ ผม ผมเลือกผมเลือกยูจิ
อืม
พี่ก็เลือกจูจิ
ที่เลือก
ไมเคิลแจ็คสันมันแบบ
มันแบบยังไง สำหรับผมนะยูจิมัน
อืม ยูจิอะไร
ดีกว่าเออคิดดีๆเด็กดีจัดเลยเออไปยูจิ
เอ อยูจินั่นแหละ
อืม
เท่กว่าด้วย โกโอโกโจกับเฮ้ย นิวเกตปะ
โอ้
เอ็ดเวิร์ดนิเกต
เออเอ็ดเวิร์ด
ฮะ
ใช่ปะ
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด
ฮะ นิเกตอะไรนิวเกตอะไร
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ เอ็ดไม่ไม่พออาจารย์พูดถึง นิวเกตใช่ไหมกูนึกถึงเอ็ดเวิร์ดนิวเกต
เฮ้ยแต่ผมเห็นแบบผมเห็นเอ็ดเวิร์ดแล้วแบบผมแบบ
ก็มันชื่อเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดพอผมเห็นเอ็ดเวิร์ดแล้วแบบคำหนึ่งมันเข้ามาในหัว
อืม
<laughs> ฉันละเกียดเด็กเส้นดีเธอจริง
อืม
คิเมล่า
ๆคิมิราแต่ถ้าจะให้วัดกันอะผมว่าโกโจเฟี้ยวกว่าหล่อกว่าเท่กว่าบาดใจสุดแล้ว
อืม
แต่พี่ชอบ
มันที่สุดแล้วอะ
ผมชอบโกโจผมชอบโกโจ
อืม โกโจโกโจ
สองโหวตอ่ะมึงโหวตเดียวกูเรียกโกโจกูกดแล้วด้วยอ่ะ
เฮือ
กูกดแล้วด้วยอ่ะ
โดนโดนโดน
ซาสึเกะกับ
อุ้ยโยริ
โ
โอ
จิ
ยริจิ
้ โยริจิ
ผมโต
กับ ซาสึเกะ
เท่ดีนะโยริจิ
ผมบอกถ้าเว็บแรกอ่ะ
กูให้โยริจิมากกว่า
ให้โยริจิ
เอ้ยไอเฮียสองโหวต
ชอบที่ ที่มาก
นั่นก็ต้องเลือกโยริจินะ
โยริจิโคตรเท่อะ
มันเท่อะเท่แต่ทำไมมันเห็นแค่หัวไว้เฮีย
ไม่รู้อ่ะ
ลูฟี่กับรุ่นที่หนึ่ง
ลูฟี่กับ
มีซูมภาพด้วย
ลูฟี่กับรุ่นที่หนึ่งผมให้รุ่นที่หนึ่งผมให้รุ่นที่หนึ่งผมชอบรุ่นที่หนึ่งมากกว่า
ดูพี่ ดูพี่กับมันจริงเหรอ กูให้ลูฟี่นิกา
อืมไม่ค่อยดี
พี่โน้ต
อืม
อืมเท่ากันอยู่นะ
ลูฟี่ลูฟี่
โอ้ยลูฟี่เหรอ
อย่า
โอ้ยกูแพ้โหวตไอ้
นะ
อืม
เหี้ย
<laughs>
เออฮาชิรามะไม
เกียร์ห้าได้โคตร่เท่
ชื่อแต่ฮาชิรามะโคตรเท่เสียดายว่ะโกคูกับบันเหรอ บันก็มาจากเจ็ดบาปผมชอบบันบันแบบมันเท่ๆ
อืม
cool ๆแบบหนุ่มทรง bad ดิ
โกโก้ เอาโกโก้
กูให้บัน
ผมเลือกบัน อ่ะก็ให้บัน
มา คนเกลียด
ผมไม่ชอบดราก้อนบอลอย่างแรงเลย
อ่ะเฮ้ย
มันวันเท่ดิโกโก้
ผมเลือก
อุ้ยเคยดู
ไคโดกับ
ผมเลือกไคโดผมเลือกไคโด
เบจิต้า
อืมเคยดู
เย้ยเบจิต้ากู
ไปเลยไคโด
ไม่นะ
โอ้ย
อันจิโร่ครับ
เกโทเอ้ยมันคือเอาไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil เอ้ยแต่อนิเมะก็ไป
อันจิโร่
อืม
ถึงแล้วนี่
กับเกโท
รู้อยู่แล้วแหละ
แต่อนิเมะมันก็ไปถึงแล้ว
เออรู้อยู่แล้ว
แต่อนิเมะก็ไปถึงแล้วมันโนริโทชิวะเออไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้
กูชอบเกโทแบบตอนไอตอนที่ยังไม่โดนสิงอะ
ไอตัว น้องหมอง เออผมก็ชอบเกโทตอนที่ยังไม่โดนสิงมันแบบมันเออมันดู
อืม
cool กว่า
นั่นนี่คือ spoil เหรอ่ะ
ก็ The Movie ไง The Movie ก็ออกมาแล้วไง ไม่แต่
อ๋อ
อนิเมะภาคล่าสุดมันก็บอกแล้วว่าน้องหมองเป็นเข้าสิงอยู่
อนิเมะ ใช่
ไม่รู้ว่าชอบทันจิโร่มากกว่า
เฮ้ยแต่
กูโหวตเกโท
เออผมก็เลือกเกโทเพราะเกโทมันดูเฟี้ยวจริงผมไป
อืม
สองโหวตแพ้โหวตเดียว
เรียบร้อยจะ ลาก่อนทันจิโร่
โอ้ยกู
โอ้
เฮ้ยแต่โมนาระไอ้เหี้ยเลือกยากไอ้สัส
ดาระ ดามาดาระ
มาดาระ
ที่
โอ
มาก
นายเท่านั้น
้
ต้องเป็นนายเท่านั้น
ต้องมานาระว่ะ
มาดาระ
แต่แบบ
อืม
เยี่ยมวิคาสะอ่า
มีครับ
โอ้ยต้องมาดาระ
อ่ะไปมานาระไป ไอตัวเหี้ย
โอ้
ไอเนี่ยมาจาก
อุ้ย
มาเรื่องเดียวกับจากเอ็ดเวิร์ดชื่ออะไรไม่รู้แต่อันนี้ผมไม่รู้จัก
อืม
แต่ถ้ามองจาก
แขนกล
เออแต่ถ้ามองจากรูปภาพพี่เรียกอะไรผมเลือกด้านซ้าย
อืมซ้ายด้วย
อ่ะ
ซ้ายก็ได้
อ่ะไป
เออเขียนมาเขียนชื่อเรื่องเดียวกัน
อุ้ย คีระกับซูคุนะว่ะคีระกับซูคุนะ
ป่านนี้จำไม่ได้
อืม
ชื่อเท่ากับซูฮนะ
และโยชิคางิ
เอ้ยคนละเรื่อง
อืม
สำหรับผมนะผมว่าคีระมันไม่ได้เท่มันแล้วมันก็ไม่ได้เท่ถึงขนาดพี่คิดซะว่าถ้าคีระมันไม่มี Death Note มันก็แค่คนธรรมดาพี่
อืม
สวะคิระ
ไม่รู้ว่าสุกุนะ
ซูคุนะหล่อ
ร่าง
กูกลัวโหวตซูนะ
ร่างของจริง
ไปซูคุนะ คีรัวกับเซนโกเรนโกคุ
เรนโกคุ เอาเรนโกคุ
เอ้ย
เอาเรนโกคุ
โดนัท เอาโดนัท
รู้เลยเอาโดนัทชุบแป้งทอด
พูดกันสักขนาดนี้ต้องไปแล้วล่ะ เฮ้ยเข้ารอบ16สุดท้ายแล้ว
เอ้ย
โอ้
โกโจผมกูโกโจสุดพลัง
ให้ก่อน
อืม โกโจ
กูให้ก่อนกูให้ก่อนไม่ก่อน
กูให้โกโจ bye bye ก่อน
โกโจ
เออคือ
โอ้ยเฮ้ยเลือกยากอ่ะ
มาดาระ
เกโท
มาดาระ
อืม
กูให้เกโทไอ้
มาดาระ
เกโตก็มาดาระกูให้มาดาระ
ควายเอ้ย
มาดาระ
อุ้ย
อืม
พี่ผมว่าอย่างนี้อย่าเพิ่งผมว่าอันนี้เถียงกัน
อุ้ย โม
ยัง
ยาก
ดาบ
โดนัท
ดาบ
โดนัท โดนัท
อืม
ผมว่าเถียงกันยากเออ
โดนัท กูโดนัท
โซโล
โดนัท โดนัทนะตื้อไม่นะ
อ้าว อ้าว
เล่นกู
อ่ะพี่อันนี้กูว่าเถียงกัน
อืม
ยังไม่เลือก
ยากแล้ว
อืม
อ่ะพี่เรียกอะไรผม
อืมแย่ละ
ให้
เอสคานอมันก็เอสคานอก็
แย่ละ
touch ใจอ่ะแบบเฮ้ยแต่ เอเลนเนอร์ก็แบบก็ touch แบบ touch เหี้ยๆอะแตะใจกูเป็นเต็มๆเลย
ถ้าที่กูชอบก็กูชอบ
แย่ละ
ไอ้ขนมมากกว่า
ถ้าจะให้วัดกันจริงๆนะแบบถ้าจะให้วัด skill พลังผมว่า แบบเอเลนเจอเอสคานอคือมึงกากไปเลยนะเพราะแบบยังไงเรื่องเหี้ยเนี่ยมันก็แบบมันก็ over อยู่แล้วอะ
อืม
ตามความชอบไง
พี่คิดสภาพดิ The One มาทีล้างไททันทั้งหมดอ่ะ
เอาความชอบของ เอสคานอน
ผมให้เอสคานอไป ไหลวน
อืม
เหมือนกัน
บันกับยูจิคนไทยเดียวกันแต่คนละนิสัยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่บัตร
วิจิ
บันแบบผมว่าบันจะดูขี้เล่นกว่าแบบจะดูแบบขี้เล่นกว่าแบบ bad กว่า ออกเฟี้ยวๆแต่ยูจิจะแบบออกเด็กดีไปเลยอะ
อืม อ๋อ
คุณต้องตัดสินใจแล้ว
ผม ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะเอากูพูดจากใจนะกูเป็นผู้หญิงกูเลือกบันกูไปเลย
อืม
เย้
เฮ้ยโซคุนะ
อ่า เอา เอาราเมง
อ๋อโซคุนะ
เอาราเมง
ราเมงคืออะไร
บอกฟาง
นั่นไงราเมงสุโขนะ
เรียวเมง <laughs> ราเมงบ้าเลย
เย้ รามิง
กูเออเลยอ่ะไปไปโซคุนะบทสอง โยริจิมันใช้ไฟเหมือนกัน
โยริจิ
มันใช้ไฟเหมือนกันแต่โยริจิเท่กว่าไหม
โยริจิ
อืม โอ้ย
อุ้ยผมว่าผมให้รีวาย
กูเอา กูเอาคนพิการ
วองเป็นคนพิการเหมือนกัน
เอาด้วยเอาด้วย รีวายรีวาย
รีวาย รีวายกับโซโลรอบแปดสุดท้าย
โอ้ย
คนพิการ
กูให้รีวาย ถึงตามึงจะบอดกันเหมือนกันแต่กูให้รีวายไปรีวายมึงสู้โซโลไม่ได้หรอกเอ้ยโซโลมึงสู้รีวายไม่ได้หรอกเจ็ดมั่ม
อืมรีวายด้วย อืมเอาไงดี
มาดาระกูให้มาดาระ
เอาโยริจิ
หนึ่งในใจ
ไม่รู้เทดิ
เฮียมันเลือกยากอ่ะโยริจิก็เท่มาดาระก็เฟี้ยวอ่ะไอ้เหี้ย
กูให้มาดาระ
มันโยริจิ
แต่
เก่งสุดในเรื่อง
อ่ะผมแต่ว่ามาดาระทัดใจผมก่อนโยริจิเพราะมาดาระ1 ต่อ 100
อืม
เยี่ยมาดาระลูกพ่อ
โกโจ ผมขาวไงโกโจโกโจ
โกโจโกโจ โกโจแน่นอน
ไม่นะบอล
โกโจเฮ้ยแต่บันก็เออแต่กูโกโจ
เออ
อืม เอาสุกุนะสุกุนะ
เอสเอสคานอ
เอสแคนอ
แหละเอสคานอ
ลาก่อนสุคุนะ
ไม่นะ
โอ้
เอสแคนอ
ตะกี้ ตะกี้ถ้าเลือกสุกุนะนะมันสู้เลยนะ
เออ
เออว่ะโกโจกับซูนะ
เฮียเออเลือกยาก
ผมให้ทางขวาเลยครับผมให้ทางขวา
อืม อืมขวา ดูดีอยู่
เรียบร้อยสองโหวต
อ่ะไปไปอ่ะขวาไปเมื่อนะโกโจชิดอ่ะไป ไม่รู้จะเถียงยังไง คนพิการ
อืม
กูให้มาดาระมากกว่าว่ะ
มาดาระ
ไอ้เหี้ยแต่ อ้าไอ้สัตว์เอ้ย อ่ารอบชิงแชมป์หรือเปล่าไม่รู้
หมอรับเอสคานอ เอสคานอ
เอสคานอเอสคานอแล้วกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่คิดจะใช้แบบเออแบบเหตุผลแบบมาละมันเท่แบบอย่างนี้อย่างนั้นมึงมามึงเอสคานอเลยเหรอ
ไม่ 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 โลน
มันมีพลังไฟไงที่แต่มันก็
มาดาระก็พ่นไฟได้นะพี่
คน ใช่
มาดาระก็พ่น
แต่นี้มัน
มาดาระ1 ต่อ 100นะพี่
ว่าไงเดียว
1 ต่อ 100เลยนะ
แต่มันมีกล้ามไง
แบบ มาดาระก็มีกล้ามพี่มาดาระก็มีกล้าม
ฮะ ไม่
เหี้ย
เราเห็นตอนนี้เนี่ย
ไม่ มาดาระมันแค่เบียวใส่ก่อเฉยๆถึงแม้แบบมันเท่นะพี่มันโหดมากนะมาดาระแบบ1 ต่อ 100ถึงแม้ตอนตายมันจะตายโง่ไปไหนก็ตาม
เราก็เท่เหมือนกันนะ
อืม
เออแต่ กูยอมก็ได้กูยอมก็ได้กูยอมก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะเอาไปขนอแล้ว
แล้วนะครับแล้วแชมป์ของวันนี้ก็คือ
เย่
S Cannon นะครับผมเย้ตบมือตบมือ
แปะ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 
เย่เย่
เอก็นะครับ
แปะ
คลิปในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ไม่รู้จะเอาอะไรมากนะก็ บอกลาหน่อยทั้งสองคน
สายันสวัสดิ์ครับ
Morning ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละคนอ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่ถ้าเรามีโอกาส แต่ก็อีกนาน บ๊ายบายครับทุกคน
เออ